สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาเมืองอุดรธานีจัดงานวันครูแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ที่โรงแรมสยามแกรนด์นายสุภชัยโถบำรุงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งเป็นประธานเปิดงานวันครูแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า โดยมีนายพยัคฆพลรอดชมพูนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาเมืองอุดรธานีเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายสุภชัยโถบำรุงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งได้อ่านสารพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยพิธีสวดคำฉันระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ด้วยทำนองสารพันยะพร้อมเชิญชวนผู้ร่วมงานสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ที่ล่วงลับอีกทั้งแสดงความกตัญญูกตเวที จากนั้นครูอาวุโสในประจำการนำผู้ร่วมชุมนุมกล่าวคำปฏิญาณตนของครูและบุคลากรทางการศึกษาพร้อมมอบเกียรติบัตรรางวัลต่างๆแก่บุคลากรทางการศึกษาที่มีผลงานดีและเป็นแบบอย่างที่ดีของวงการศึกษาที่ประกอบคุณงามความดีหรือทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนและเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตามและยังจัดให้มีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีครูเมืองรักมั่นฟ้าชมพูซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน